อุ้ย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 ฮึดฮึด
ไปหมุนไปดิหมุนไป
ฮึด อันนี้เรามาดูพ่อเฟย์
หมุนไปดิเออหมุนไปดิหมุนไปดิหมุนไปดิ
ซ้อม ฮูลาฮูปให้ลูกชายนะคะ
หมุนไปดิหมุนไปดิ
ก็ซ้อมตามความเข้าใจของเขานะคะเพราะพ่อแฟร์ก็ไม่ได้ได้มีวิชาอะไรนะคะ ก็ตามความเข้าใจของเขาเลย
ไปดิหมุนไปดิ
เกือบจะทุกท่านะนะคะ
หมุนไปดิหมุนไปดิ
โอ
หมุน้ไปเออหมุนไปดิหมุนไป
หมุนไปหมุนไปฮึบ
หมุนไปเออหมุนไป
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบลูกชายเฮ้ยเก่งมากเลย เออค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ก็ค่อยๆจับมือเขาแล้วก็หมุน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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ดูดูหน้าดูหน้าลูกชาย ลูกชายกำลังเก็บข้อมูลอยู่นะคะกำลังตั้งใจอยู่ดูดูหน้าตาตั้งใจมาก
ไปดิเออหมุนไปดิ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 
ปวดมากเลย
หมุนไปดิเออหมุนไปดิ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 
ฮึบ ฮึบลูกฮึบ ฮึบ โอ้ยตกใจหมา ภูเขาภูเขา ภูเขาอย่าเห่าดัง
ไปดิเออหมุนไปหมุนไปดิหมุนไปหมุนไป
ไปดีๆฮึบฮึบฮึบอะไรค่อยๆจับมือไปเรื่อยๆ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 หมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้มีพี่ชายให้กำลังใจอยู่ข้างหลัง จากนั้นคว้าอะไรเอ่ยคว้าอะไรเอ่ยในถุงกล้วยนี่แด่นี่แน่ หึเอากล้วยอีกเหรอ เดี๋ยวให้ชัยหวีหนึ่งให้ชัยหวีหนึ่งครับ ให้ชัยหวีหนึ่งครับ คนละหวีกับน้องเด้อ แม่ไม่ได้ลำเอียงนะ เอาละ เอาละ เออ โอ้น่ากลัว <laughs> อ่ะอันนี้เขาสอนน้องอ่ะ
ไปดิหมุนไปดิเออหมุนไปดิหมุนไปดิ หมุนไปดิเออหมุนไปดิอยากก็ต้องหมุนเอาหมุนไปหมุนไปเออหมุนไปดิ
เออแทดีแดแดแทมแทแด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 แทม
หมุนไปดิหมุนไปดิเออเออเออ นี่ก็หมุนอยู่แล้วเนาะ
เออ
นี่เบิ่งอยู่ บ้านนี่เป็นท่าเข้าใจง่าย
ไม่นะไม่น่าเข้าใจยากนะใช่ป่ะไม่น่ายากนะคิดว่า
ยากทุกท่ามันจะสามมือสามมือเข้าใจอ่ะ
ไม่ไม่ เอาอันนี้กำลังเริ่มเนี่ยไม่กี่นาทีเนี่ย
เออเราจะเปิดแล้ว
โอ้ยเริ่มไม่กี่นาทีนี่น้องสิงห์เนาะ เพิ่งเริ่มเองพ่อยังจะบอกว่าวิชานี้น่าจะยากดูกวักกวักกวัก เอาอีกพ่อเอาอีกเอาอีกสอนอีกพ่อสอนอีกสอนอีกสอนอีกหนูกำลังตั้งใจเลยครับ
ทุกท่าสามมือ เอาหมุน
กำลังตั้งอกตั้งใจเลย
หมุนหมุน
เอาหมุน
หมุนเบิ้งหมุนเบิ้งเอาหมุนเบิ้ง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 
หมุนยังไงคะ ฮึบ ฮึบฮึบ เออเออ
เอาหมุนเบิ้งเอาหมุนเบิ้งเอาหมุนเบิ้ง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 เออเออ
เออแค่เขารู้จักคล้องไว้น่ะก็โอเคแล้วลำดับแรกเออเออเออเรื่อยๆเรื่อยๆลูก
เอาหมุนเบิ้ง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 แน่
ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบเออเขาพยายามอยากทำอยู่นะแต่ว่าเขายังไม่เข้าใจ
เอาหมุนเบิ้งไปหมุนเบิ้งหมุนเบิ้งหมุนเบิ้งเออเอา
ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ เออเก่งแล้วเก่งแล้วเออ
เอาหมุนเบิ้ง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 เอออย่าจับหมุน
เออเออแค่เขาแค่เขาไม่เอาห่วงนะลงอ่ะก็ถือว่าโอเคแล้วอ่ะ
หมุนเบิ้งหมุนเบิ้งเออหมุนเบิ้ง
ขั้นแรกเออ
หมุนเบิ้งนี่หมุนเบิ้งนี่หมุนเบิ้งหมุนไปเออหมุน หมุนไปดิ หมุนไปดิหมุนไปดิ
ไปได้ดีหมุนไปได้ดีหมุนไปได้ดี
หมุนไปเออหมุนไปหมุนไปดิเออหมุนไปดิหมุนไปดิ
ฮึบ ฮึบฮึบฮึบ
เออหมุนไปดิหมุนไปดิเออ
ฮึบฮึบ เก่งเก่งเก่งลูกเก่งมากมากเลยครับ
เอาหมุน เออหมุนไป
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะคลิปต่อไปนะคะว่าจะไปได้ถึงไหนแล้วนะคะอันนี้คือเริ่มต้นเลยนะคะเพิ่งเริ่มตอนนี้เลยนะคะ
หมุนไปดิ หมุนไปดิหมุนไปดิหมุนไปดิ
ฝากติดตามด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องพี่ชัยกับช่องน้องสิงห์ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาตามต่อในคลิปถัดไปแล้ววันนี้รู้นะคะพายุฝนฟ้านะคะ มาแล้วนะคะฟ้าร้องมาแล้วนะคะแม่ๆค่ะ